Plus Comment ครับผม จากเพจอาเซียนอูบานิสได้โพสต์ สิบ อันดับเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งได้แก่อันดับหนึ่งครับ ฮานอยประเทศเวียดนาม มีอายุ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี อันดับสอง เมืองปาเลมบังประเทศอินโดนีเซีย มีอายุ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า ปี อันดับสาม หลวงพระบาง ประเทศลาว มีอายุ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ ปี อันดับสี่ เสียมเรียบ มีอายุ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ปี จากประเทศกัมพูชา อันดับห้า บากัน ต้องขออภัยนะครับหากอ่านชื่อผิด จากประเทศเมียนมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ปี อันดับหก เมืองมะนิลาจากประเทศฟิลิปปินส์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี อันดับเจ็ดนะครับ มาจากประเทศอินโดนีเซีย เมืองบาเลมบัง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ปี อันดับแปด บันดาเสรีเบกาวันจากประเทศบรูไน หนึ่งพันสี่สิบห้า ปี อันดับเก้า เมืองบูตวน ประเทศฟิลิปปินส์ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด ปี อันดับสิบ เมืองย่างกุ้ง ประเทศพม่า เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ปี จากโพสต์นี้นะครับ ก็เลยเกิดดราม่าขึ้นมากมายนะครับ มีคอมเมนต์ตามมาถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คอมเมนต์ครับผม เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์กันสักเล็กน้อยครับ คอมเมนต์ท่านแรกจั่วหัวขึ้นมาก่อนเลยครับผม Where is Thailand พร้อมอีโมจิหัวเราะครับ ตามด้วยคอมเมนต์เขาอยู่ไหน คอมเมนต์ต่อมาครับ ยังไม่เกิด ครับผม เป็นคอมเมนต์ชาวกัมพูชานะครับ มากันเป็นชุดๆเลยเชียว แต่ก็มีชาวไทยนะครับเข้ามาตอบว่า ลำพูนประเทศไทย เมืองเก่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี สร้างโดยพระเจ้าจามเทวี อีกท่านหนึ่งก็เข้ามาตอบครับ เมืองละโว เมืองหนึ่งในประเทศไทย มีความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ราว สามพัน ปีที่แล้ว พุทธศตวรรษที่ สิบสอง ช่วงต้นของสมัยทวาราวดี มีชาวกัมพูชาเข้ามาถามนะครับ Why not เสียม แล้วก็มีอีโมจิร้องไห้กับหัวเราะนะครับ มีคอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์เข้ามาแจมด้วยนะครับผม เขาบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ข้อมูลนี้ผิดมาก เซบูเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในฟิลิปปินส์ คอมเมนต์สุดท้ายครับผม คอมเมนต์ท่านนี้เป็นชาวไทยครับ เขาบอกว่าเปรียบเทียบเมืองไหนเก่ากว่าชนะเหรอ เพื่ออะไรล่ะ จะย้อนเวลาไปพัฒนาอดีตหรือไง เก่าแล้วไม่รู้จักรักษาวัฒนธรรมของชาติตัวเองก็เท่านั้น ต้องถามว่าชาติไหนยังรักษาวัฒนธรรมประเพณีของชาติตัวเองได้ดีที่สุด จะมีค่ามากกว่านะ ครับผม ก็จากที่ดูในลิสต์นะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับผม ผมเองก็ไม่ได้รู้สึกว่า ต้องให้ประเทศไทยติดอันดับไปกับเขาอะไรประมาณนั้น แต่ถึงยังไงเราก็มีเมืองเก่าแก่นะครับ หลายเมืองอยู่แล้วนะฮะ อย่างเช่นเมืองลพบุรีเอ่ยอะไรอย่างนี้เราก็มีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปเก่าแก่อะไร เพื่ออะไรก็ไม่ทราบนะครับ ถ้าจะมาแข่งกันที่เมืองเก่าก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนักหนา เมืองเก่าแก่นะครับ เราก็มีอยู่ครับ เช่น จะเอายุคไหนล่ะ ถ้าเป็นไดโนเสาร์เลยแล้วยังมีนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเรามีการขุดเจอซากไดโนเสาร์ หรือว่าจะเอายุคสมัยคนก็ อย่างเช่นบ้านเชียงก็ ก็มีนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานี ในลิสต์นี้ก็มีคอมเมนต์ของชาวกัมพูชามากมายมหาศาลเลยนะครับ ส่วนมากก็จะมาในลักษณะของ เสียมอยู่ไหน ประเทศไทยอยู่ไหน ไม่เห็นเสียง ไม่เห็นเสียมอะไรประมาณนั้น ก็จะมีความภูมิใจเล็กๆของชาวกัมพูชาเขาครับ ซึ่งเขาภูมิใจว่ามันเก่าหรือไงก็ไม่ทราบ ครับผม มันก็ไม่มีอะไรครับ ก็รู้สึกตลกดี ถึงจะมีคอมเมนต์ชาวไทยเข้าไปอธิบายแล้วเขาก็จะตอบอะไรไม่ได้ครับ ชาวกัมพูชา เขาก็จะได้แค่อีโมจิหัวเราะอะไรประมาณนั้น ไม่มีคำตอบครับ ไม่มีความรู้พอที่จะหามาตอบ ฟังแล้วก็พอได้ยิ้มยิ้มกันไปครับผม ไม่ได้ซีเรียสอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะหาคอนเทนต์ดีๆนำมาเสนอให้ฟังทุกวันครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ